เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห กูขาดนิดเดียว ใช่ครับ ขาดนิดเดียวแต่ตังค์กูหมดแล้วเว้ย <laughs> โอ้ ได้เลย ซึ่งกูเห็นอะไรไม่อย่างไง หมวกต้องหกเนี่ย หาดตะวัน CUP รางวัลมากกว่า 1 ล้านเอ็ก พร้อมสิทธิไปแข่งถ้วยเดือนหาดตะวัน กับคนดังและของรางวัลสุดเท่เร็วๆนี้ ขนาดนั้นเลยอ่ะ <laughs> แต่ก็ได้ ไอ้เจ้าตักกูมา <laughs> แล้วไป ก็ดี ก็ดี มีสักอันที่กูเล่นตัวซ้ายไหม มี นี่ ผู้ใหญ่บ้านนะ <laughs> ตาแบบล็อกแรกเลยทุกคน กางเกงอ่ะ ใส่กางเกงการ์ตูนดิ เออ ไม่เข้าเลย โอ้โห หนัก เฮ้ย เกงนารูโตะเนี่ยเข้า <laughs> มาใส่อันนี้เลย ตาล็อกเลี่ยงน่ารักเลย <laughs> เด็กแม่งเลย คือมันก็ไม่มีเชี่ยอะไรหรอก ใช่ มันไม่มีอะไรเลยอะ แบบกูทำไปหมดแล้วอะ ทำไปหมดแล้วอะ รวมโหมด อ่ะ เข้าไปดูดิ มันค้างไหม อือฮะ มันไปโหวตโหมด โหวตได้ โหวตได้ของเปล่า อยากได้สกินปืน <laughs> ถ้าได้ของดีเหลือเกิน แต่ไม่น่าได้หรอก แค่เข้าไปโหวตเฉยๆ โหวตต่อสู้หลายทีม เออ โหมดนี้มันต่อสู้จริงนี่ ไม่รู้ เข้าไปเฉยๆเลยนะ <laughs> อยาก กูก็จะไปเล่นบัคซาก้าอยู่นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนจะได้เล่นนะ <laughs> โอ้ กูรอให้มันเป็นแบบบัคซาก้าเหมือนเดิมไหม อยากได้โค้ดอะ